เหยื่อที่เราจะใช้วันนี้นะครับเราจะใช้เป็นปลายางนะครับ มันเป็นภาษาจีนนะ <laughs> เกียร์เป็นวัสดุ TPE นะครับก็อยู่ที่ 2.6 กรัมนะครับ68 มิล หางมันจะเล็กๆนะครับมันจะไม่ใช่หางโบกนะมันจะแบบ ผมว่ามันจะเป็นสายแบบทรงแบบดุกดิกดุกดิกอ่ะเนี่ยหางมันเล็กๆครับก็เดี๋ยวลองมาใช้ดูกับปลาคลองบ้านเรานะ ลงไปเอาเลยว่ะ ตรงกลางคลองครับ อยู่ ตีไปเอาเลยนะ ลงกลาง นี่มาแล้วครับตัวแรกตัวนี้นะนอนริมหลิ่งครับ โดนเลยตึก แต่ผมว่าตัวโคตรสวยเลย <laughs> ดูดิ ยาวแบบสมส่วนอะ โอเคเดี๋ยวเราไม่เก็บนะครับเราจะปล่อยไป ใสสวยครับผม โอ้ยตัวใหญ่ครับ ครับ ย้อน อุ้ยย้อน ไซโล ย้อนครับวันไม่ติด มาแล้วครับดันโล ตัวแรกของปี มาแล้ว เย้ นี่นะครับดูไซส์ โล3โล4นี่แหละครับ นี่ ป้าย โอ้เห็นนะ อยู่ ว้าโอ้ยใสดีเนี่ย โอเคครับปล่อยไป โดนครับ โดนเลยปั๊บปั๊บ <laughs> ดูไซส์ดิ โอ้ ปุ่ม ไม่กัดอ่ะ <laughs> สายวิ่ง โดน <laughs> โอ้
ตัวเท่าเดิมเป๊ะ
แต่ถ้าเดิมไว้ ต่อไป